ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งานแถลงข่าวงานพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบสาม นะคะ ในวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สถานที่ที่นี้ก็คือห้องประชุมอยู่วิทยานะคะ สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเชิญท่านนายกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณชุติมาขออภัยค่ะคุณชุติพันธ์ ลิมปพันธ์ค่ะ คุณสมชาย จรรยาค่ะ ท่านเป็นอุปนายกฝ่ายโทรทัศน์และสื่อดิจิทัลและ หารายได้นะคะ และท่านก็เป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ขอเชิญคุณปัทมาพรธรรมทัศน์ อุปนายกฝ่ายวิชาการและหารายได้ค่ะ ทั้งสามท่านนี้นะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่เป็นหลักเป็นแกนสำคัญนะคะในการที่จะทำให้งานในวันนี้นะคะ งานรับพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ก่อนอื่นก็คงจะต้องพูดถึงความเป็นมานะคะของสมาคมของเรานะคะ แล้วก็เรื่องของวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายกค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องสวัสดีนะคะ ผู้ที่ได้รับพระราชทานรางวัลเทพทองที่ให้เกียรติมาในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่วันนี้สละเวลานะคะ ต้องมากันแต่เช้าด้วยนะคะ มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องสวัสดีท่านคณะกรรมการบริหารสมาคม ท่านคณะอนุกรรมการ แล้วก็สมาชิกสมาคมนะคะ ที่มีตัวแทนนะคะจากหลายภาคเลยนะคะ มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือสมาคมเราเนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องงานแถลงข่าวนะคะ ขอเกริ่นให้ทุกท่านได้ทราบประวัติของสมาคมนะคะ เล็กน้อยนะคะ ที่ทุกท่านนั่งอยู่ที่นี่นะคะ คืออาคาร อยู่วิทยาห้องอยู่ห้องประชุมอยู่วิทยา สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ซอยอารีนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าค่ะ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดที่ทำการสมาคมแห่งนี้ที่ทุกท่านนั่งอยู่นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถ้านับย้อนกลับไปค่ะ จริงๆแล้วสมาคมเราเนี่ยเริ่มต้นมาจากชมรมก่อน เป็นชมรมนักวิทยุและโทรทัศน์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบแปด นะคะ ถ้ารวมอายุแล้วตอนนี้ก็คืออายุ ห้าสิบ ห้าสิบ ปีนะคะ แล้วก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะคะ คุณพ่อของดิฉันค่ะ ก็คือคุณวีระลิมประพันธ์นะคะ ก็คือเป็นท่านที่จัดทำรางวัลเทพทองขึ้นมา ซึ่งครั้งแรกเลยอะค่ะ รางวัลเทพทองเนี่ยยังไม่เป็นรางวัลพระราชทานนะคะ แล้วท่านก็ได้ให้ความสำคัญกับรางวัลเทพทองมากๆนะคะ จัดมาครั้งแรก พอครั้งที่สองค่ะ ทำหนังสือทูลเกล้านะคะ ไปที่สำนักราชเลขาธิการ ขอให้รางวัลเทพทองเป็นรางวัลพระราชทาน นะคะ แล้วก็ได้รับการโปรดเกล้านะคะ เป็นรางวัลเทพทองพระราชทาน ยาวนานมาจนถึงครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม นะคะ ที่ทางสมาคมยื่น ทำหนังสือขอทูลเกล้านะคะ ขอให้รางวัลนี้เป็นรางวัลพระราชทาน ซึ่งรางวัลนี้ ถ้าใครได้รับรางวัลนี้ไปก็ จะรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ว่าเป็นรางวัลพระราชทาน แล้วก็เป็นความตั้งใจของสมาคม แล้วก็ สืบทอดมานะคะ ยาวนาน ตาม วัตถุประสงค์ของที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งคุณพ่อวีระลิมพันธ์ ซึ่งทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ก็คงจะได้ยินชื่อเสียงของท่านนะคะ มายาวนานมากๆ ลูกสาวคนนี้ค่ะ ทำงานอยู่ที่สมาคมเนี่ยอยู่เบื้องหลังมาตลอดนะคะ แล้วก็มาอยู่เบื้องหน้าของทุกท่านในที่นี้ก็อยากจะให้รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ทุกคนทุกท่านที่ได้รับรางวัลนี้ไป ภาคภูมิใจได้เลยค่ะว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆนะคะ รางวัลพระราชทานรางวัลเทพทองค่ะในปีนี้นะคะ เราก็มีการคัดเลือกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ทางคุณสมชายนะคะ แล้วก็คุณปัทมพรเนี่ยพูดในรายละเอียดให้ฟัง ในเบื้องหน้าจะเห็นได้ว่าข้างหน้านี้นะคะ จะเป็นองค์เทพทองนะคะ ซึ่งทุกปีจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งเป็นช่างสิบหมู่กรมศิลปากรนะคะ เป็นคนปั้นนะคะ แล้วเราก็ทำเป็นองค์เทพทองนี้ขึ้นมา แล้วก็มีรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่สำคัญคือเป็นโล่พระราชทาน โล่พระราชทานเนี่ยน่าคือเรื่องสปอนเซอร์นั่นเอง สปอนเซอร์ที่สนับสนุนการจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองนะคะ ก็อันนี้คือประวัติแล้วก็ที่มาที่ไปนะคะของรางวัลพระราชทานรางวัลเทพทอง ส่วนวัตถุประสงค์ของการจัด งานพระราชทานรางวัลเทพทอง สิ่งแรกเลยก็คือเพื่อเชิดชูเกียรติค่ะ นักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์ นักจัดรายการสื่อออนไลน์นะคะ ตอนนี้มีสื่อออนไลน์เพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ เราก็อยากจะให้ทุกคนนะคะที่เป็นนักจัดรายการได้ ภูมิใจแล้วก็นักจัดรายการที่จัดรายการแล้วมีจรรยาบรรณของนักจัดรายการที่ดีก็สมควรที่จะได้รับรางวัลพระราชทานนี้นะคะซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางคุณสมชายนะคะได้กล่าวให้ทุกท่านทราบว่าเรามีการพิจารณายังไงนะคะ
ค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะก็อยากจะเรียนกับทุกท่านว่าณขณะนี้นั้นนะคะเรามีผู้ที่ได้เข้ารับรางวัลพระราชทานครั้งนี้หลายท่านนะคะที่กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะท่าน ดนัยจันเจ้าฉายค่ะซึ่งท่านก็ได้ กรุณาให้เกียรติกับพวกเรานะคะท่านก็ได้รับรางวัลในฐานะขององค์กรดีเด่นนะคะคุณวารินชัตเดียวค่ะซึ่งท่านก็เป็นผู้ประกาศนะคะและท่านก็จัดรายการ ที เอ็น เอ็น World Today ด้วยนะคะทางช่อง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะซึ่งหลายๆท่านก็คงจะติดตามอยู่นะคะก็มีข่าวความเคลื่อนไหวเยอะแยะนะคะในโลกทั้งในประเทศไทยของเราแล้วก็ทั้งทางต่างประเทศด้วยนะคะซึ่งท่านก็ได้เข้ารับรางวัลในฐานะของบุคคลดีเด่นสาขาโทรทัศน์นะคะคุณอนุมาเกษตรพืชผลค่ะซึ่งท่านก็เป็นบุคคลหนึ่งนะคะที่เราเห็นกันมายาวนานมากนะคะทั้งผลงานทางด้านของวิทยุแล้วก็ทางด้านของโทรทัศน์นะคะซึ่งในครั้งนี้ท่านก็เข้ารับรางวัลในฐานะบุคคลดีเด่นทางด้านของวิทยุกระจายเสียงนะคะคุณวิชัยค่ะวรธานีวงศ์นะคะซึ่งท่านก็เป็น ซี อี โอ นะคะของ Talk Queen ด้วยนะคะก็ได้เข้ารับรางวัลกับพวกเราด้วยนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะซึ่งท่านก็ได้รับรางวัลในสาขาบุคคลดีเด่นด้านของสื่อออนไลน์นะคะดรกนกวรรณขวัญอ่อนค่ะซึ่งท่านก็มาจากเพจกลุ่มช่วยด้วยใจนะคะก็เป็นผู้ที่ให้การปรึกษาทางด้านของสุขภาพจิตต่างๆนะคะตามแนวของพุทธจิตวิทยาค่ะซึ่งท่านก็สำเร็จปริญญาเอกทางด้านนี้ด้วยนะคะถ้าท่านใดที่แบบมีปัญหาเรื่องของจิตวิทยาแล้วก็ไม่รู้จะปรึกษาใครก็แนะนำนะคะดรกนกวรรณนะคะให้คำปรึกษาท่านได้นะคะซึ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี้นะคะอย่างไรก็แล้วแต่ในเรื่องของหลักเกณฑ์ในการที่จะคัดเลือกบุคคลเข้ารับรางวัลต่างๆนั้นเราก็มีหลักแล้วก็มีเกณฑ์นะคะที่จะเลือกให้แต่ละท่านนั้นเป็นบุคคลดีเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิทยุก็ตามนะคะหรือว่าสาขาโทรทัศน์สาขาสื่อออนไลน์นะคะรวมไปถึงผู้ที่เข้ารับโล่ของพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านองค์กรดีเด่นค่ะซึ่งประธานคณะกรรมการในการพิจารณาคัดเลือกของเราในครั้งนี้นะคะก็คือคุณสมชายจันยาค่ะซึ่งท่านก็เป็นอุปนายกฝ่ายโทรทัศน์และสื่อดิจิทัลและหารายได้นะคะท่านก็จะมาพูดถึงเรื่องของหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกผู้ที่เข้ารับรางวัลค่ะท่านก็จะได้ทราบว่าเราก็เป็นคนหนึ่งนะที่ได้รับรางวัลด้วยความภาคภูมิใจขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานแถลงข่าววันนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วกิจกรรมของสมาคมก็ได้ดำเนินการจัดในเรื่องของรางวัลพระราชทานเทพทองมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีมา และปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็เป็นรางวัลอันทรงคุณค่านะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ เพราะว่า รางวัลแต่ละรางวัล ต้องผ่านกระบวนการนะฮะโดยเริ่มต้นจากที่สมาคมนักวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็เปิดให้กับผู้ที่สนใจโดยมีทั้งภาคในส่วนของบุคคลทั่วไปนะครับภาคองค์กรทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับได้เสนอ ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ต้นเดือน พฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับในเมื่อสมาคมเนี่ยเปิดเพื่อให้บุคคลต่างๆที่สนใจที่จะส่ง ตัวแทนส่งชื่อส่งองค์กรเข้ามาพิจารณาแล้วทางนายกก็มีดำริว่า ถึงกระบวนการในเรื่องของการคัดสรร จะต้องมีคณะกรรมการในการ มาร่วมพิจารณาผมก็คือส่วนหนึ่งที่ทางนายกได้มอบหมายพร้อมทั้งคณะกรรมการหลายๆท่านนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการหลากหลายนะฮะมาช่วยกันพิจารณาแต่ละประเภทนะครับมีทั้งประเภทในเรื่องขององค์กร องค์กรดีเด่นนะฮะด้านสื่อสื่อวิทยุโทรทัศน์สื่อวิทยุกระจายเสียงนะรวมไปถึงสื่อออนไลน์ รวมสุดท้ายก็คือเป็นโล่เกียรติยศสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้นะครับหลังจากที่เปิดแล้วก็คณะกรรมการก็มีการถกเถียงกันนะมานั่ง วางกรอบในเรื่องของการพิจารณานะครับพอวางกรอบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรื่องของเราก็ส่งเอกสาร เปิดให้กับบุคคลทั่วไปนะฮะส่งผลงานเข้ามานะครับส่งผลงานเข้ามาในการพิจารณาแล้วก็มีการพิจารณาในในกระบวนการหลายขั้นตอนนะครับแล้วก็มีการถกเถียงกันหลายๆเพราะว่าจริงๆแล้ว ทุกภาคส่วนเองเนี่ย ให้ความสำคัญกับโล่ เทพทองนะฮะพระราชทานรางวัลเทพทองที่ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย ก็ส่งเข้ามาเยอะ แต่เราก็อยู่ในหลักเกณฑ์ที่เราพิจารณาในหลายๆเรื่องนะครับ จากนั้น เมื่อได้ผู้ที่ผ่านกระบวนการแล้วเราก็ส่ง ขั้นตอนของของการส่งรายชื่อผู้ที่เข้าเกณฑ์ นะฮะเข้าเกณฑ์แล้วตามจำนวนที่ทางนายกเนี่ยกำหนดมาว่าปีนี้เราจะมีรางวัลประมาณกี่กี่รางวัลนะฮะก็ส่งให้นายกนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นความลับของคณะกรรมการให้นายกท่านไปพิจารณานะฮะแล้วเสร็จแล้วท่านนายกก็ นำไปประชุมหารือกับคณะกรรมการ ในครั้งต่อไปจนได้เป็นที่มาในวันนี้นะครับ
ในกระบวนการของการคัดเลือกนะคะดิฉันก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่เข้าร่วมในการที่จะคัดเลือกว่าท่านใดเหมาะสมนะคะที่จะเข้ารับพระราชทานรางวัล เทพทองในครั้งนี้นะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าในการคัดเลือกนั้นก็จะมีอาการรักพี่เสียดายน้องท่านนึกออกนะคะท่านนึกอากัปกิริยาของทุกท่านออกนะคะว่าองค์กรนี้ก็ดีองค์การนั้นก็ใช่แต่ว่าบางครั้งมันอาจจะมีจุดเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งเราก็ต้องพิจารณากันอย่าง เข้มข้นเข้มงวดมากนะคะร่อนตะแกรงกันจนได้มาถึง รายชื่อที่ทุกท่านจะได้เห็นกันนะคะ แต่อย่างนั้นก็ตามค่ะ ในความสำคัญในการที่จะพิจารณาคัดเลือกของแต่ละท่านนั้นนะคะ ในทั้งสี่ประเภทนะคะ ของบุคคลและก็องค์กรที่เขารับรางวัล ขอเชิญคุณปัทมาพรธรรมทัศน์ อุปนายกฝ่ายวิชาการและฝ่ายหารายได้นะคะ อธิบายขั้นตอนให้พวกท่านได้ฟังกันอย่างชัดเจนดีไหมคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ในหลักการของการที่เราคัดเลือกผู้ที่จะเข้ารับรางวัลพระราชทานรางวัลเทพทองในครั้งนี้นะคะ มีผู้ส่งแบบฟอร์มแล้วก็มีแมวมองนะคะสรรหา ผู้ที่ เรียกว่าคุณสมบัติเพียบพร้อมมากนะคะมาเป็นร้อยกว่าท่าน นะคะร้อยกว่าท่าน ซึ่งกรรมการก็ค่อนข้างหนักใจมากนะคะ เพราะว่า สิ่งที่ส่งมาเนี่ยหรือทุกองค์กรนะคะศิลปิน หลายๆท่านเนี่ยนะคะทุกคนมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อม หมดเลยนะคะอาจจะมีเป็นบางเรื่องเท่านั้นที่เราจะเป็นจะต้องคัดออกนะคะในหลักการของเราเนี่ยครั้งนี้ก็เลยมีผู้ที่ผ่านเข้ารอบนางงามของเรานะคะนางงามและนายงามในครั้งนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบสองท่านนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสี่รางวัลด้วยกันประเภทแรกก็จะเป็นองค์กรดีเด่นนะคะองค์กรดีเด่นนี่คัดมาได้ทั้งหมดยี่สิบหกแห่ง นะคะซึ่งก็ ในหลักเกณฑ์ของเราในครั้งนี้นะคะขององค์กรดีเด่นเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของผู้ที่ ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและสังคมนะคะเป็นองค์กรที่ทำคุณงามความดีเป็นหลักนะคะแล้วก็ มีสื่อสารในด้านการประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านเนี่ยได้ทราบถึงความหมายของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งใน ยี่สิบหก แห่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะคะจากหนึ่งท่านที่มานะคะก็คือประธานของ มูลนิธิ ทำดีนะคะดร.ดนัยจันเจ้าฉายนะคะพี่เป็น เอฟ ซี ค่ะ <laughs> นะคะเพราะว่า เอ่อ เป็นผลงานที่เด่นชัดมากนะคะไม่มีข้อติใดๆเลยในการที่จะผ่านการคัดเลือกนะคะเรายังมีมูลนิธิอีกหนึ่งแห่งนะคะก็คือมูลนิธิยังมีเรา นะคะของ Top News นะคะที่คุณสมบัติเรียกว่าเกินร้อยเหมือนกันนะคะในหลักการของการคัดเลือกองค์กรของเราเนี่ยก็จะมีหลายๆแห่งจะมีทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะบริษัทเอกชนก็จะมีบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีซึ่งผลิตไฟฟ้าแห่งนี้นะคะทำเพื่อชุมชนเห็นคุณสมบัติแล้วคุณภาพคับแก้วจริงๆนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆที่สภาทนายความนะคะก็ ใช่นะคะพอพูดปุ๊บเออใช่เลยนะคะสภาทนายความแล้วก็มีอีกที่ อีกหลายๆแห่งเลยนะคะที่เป็น อยู่ต่างจังหวัดนะคะอันนี้เราไม่ได้คัดเฉพาะองค์กรในกรุงเทพนะคะเราคัดจากทั่วประเทศนะคะก็จะมีที่หนองคายนี่เข้าเกณฑ์มาหลายแห่งเลยนะคะก็จะเป็นพวก อบตทั้งหลายซึ่ง โอ้โหทำประชาสัมพันธ์เก่งมากนะคะเก่งมากส่งเอกสารที่เป็นคุณสมบัติเนี่ยเป็นเล่มเลยนะคะคุณสมบัติเป็นเล่มเลยแล้วก็มีจากจังหวัดปัตตานีจังหวัดสงขลานะคะชุมชนที่อยู่ห่างไกลแต่ว่า ทำคุณงามความดีให้กับชุมชนของตนเองเนี่ยอย่างน่ายกย่องมากนะคะองค์กรดีเด่นทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้มาทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบหกแห่งนะคะในรางวัลประเภทที่สองนะคะก็จะเป็นผู้ที่ ทางด้านวิทยุโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ซึ่งปีนี้เพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนนะคะปีก่อนจะไม่มีสื่อออนไลน์แต่เราเล็งเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย วิทยุและโทรทัศน์เนี่ยมีการดำเนินงานที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปนะคะก็เลยนำการพิจารณารางวัลประเภทออนไลน์เนี่ยเข้ามาเป็นหลักเกณฑ์ด้วยนะคะในปีนี้ก็ผ่านผู้คัดเลือกมานะคะทั้งหมด สิบหก ท่านด้วยกันคุณภาพคับแก้วเหมือนเดิมนะคะอย่างเช่นท่านที่มาในวันนี้นะคะคุณวารินสัจเดลนะคะเราก็จะเห็นหน้าท่านตามข่าวของต่างประเทศนะคะข่าวนางงามข่าวอะไรเนี่ยนะคะคุณวารินก็จะแบบยืนหนึ่งบนเวทีนะคะรายการสด <laughs> นะแต่พูดภาษาไทยชัดมากอันนี้นะคะในหลักของเกณฑ์ของการคัดเลือกเนี่ยเราก็คัดเลือกจากเรื่องของการใช้ภาษาเป็นหลักเลยนะคะว่าทุกท่านที่เป็นศิลปินที่ผ่านการคัดเลือกนี้เป็นผู้ที่มีการใช้ภาษาที่ ชัดเจนมากนะคะซึ่งตอนที่เสนอชื่อกรรมการเนี่ยค่ะ บางท่านก็ถามบอกว่าเอ๊ะจะพูดภาษาไทยชัดไหม คุณวารินนี่ยิ่งกว่าชัดอีกนะ <laughs> นะคะคุณวารินนี่ก็เป็นหนึ่งในศิลปินนะคะซึ่ง ผู้ที่ผ่านอีกก็ คุณสุวิกรมอมรนันท์รายการ Perspective นะคะ คุณปูจิตรกรบุษบาจากแนวหน้าออนไลน์ นะคะแล้วก็ มีใครอีกล่ะนะคะหลายท่านมากนะคะที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาในในรอบของ วิทยุโทรทัศน์นะคะส่วนสื่อออนไลน์เนี่ยก็จะมีอยู่ สื่อหนึ่งสื่อซึ่ง ปีนี้มีผู้นำเสนอนะคะแล้วคณะกรรมการก็พิจารณาว่าเป็นผู้ที่เหมาะสมมากก็คือจากรายการ Go Went Go เคยชมทางเพจกันใช่ไหมคะเขาเป็นเพจที่มี follower ถึง หนึ่งจุดห้า ล้าน follower นะคะผู้ติดตามซึ่งยอดสูงสุดมากนะคะในทุกๆในในทุกๆเพจของเขาทุกๆครั้งที่เขาเสนอเรื่องราวเนี่ยจะมีผู้ติดตามเนี่ยเป็นล้านล้านวิวนะคะซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะที่ที่ค่อนข้างมาแรงนะคะก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลในด้านสื่อออนไลน์ของเรานะคะส่วนประเภทที่สามนะคะก็จะเป็นด้านวิทยุกระจายเสียงนะคะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยวิทยุกระจายเสียงเนี่ยจะถามว่าคนฟังน้อยไหม นะคะก็ไม่น้อยเพราะตัวเองชอบฟังวิทยุนะคะเป็นคนชอบฟังวิทยุแล้วก็ชอบฟังรายการอะไรที่มีสาระในหลักเกณฑ์ของการเลือกรายผู้ที่ ได้รับรางวัลทางด้านวิทยุกระจายเสียงเนี่ยเราก็ยังคงยืนอยู่ที่หลักเกณฑ์ของการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง นะคะแล้วรายการนั้นต้องเป็นรายการที่สร้างสรรค์ นะคะสร้างสรรค์ให้ประโยชน์ต่อสังคมนะคะก็ได้รับผ่านคัดเลือกเข้ามาทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดท่านด้วยกันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคุณวิชัยวรธานีวงศ์นะคะ นักจัดรายการคุณวิชัยนี่จัด วันพุธ วันพุธ วันพุธถึงวันศุกร์นะคะ พุธพฤหัสศุกร์นะคะแล้วก็เป็นรายการที่สร้างสรรค์จริงๆค่ะแล้วก็เป็นนักวิทยุรุ่นใหม่คือคุณวิชัยนี่ไม่ใช่รุ่นใหม่ แต่เป็นคนที่รุ่นใหม่ต้องติดตามเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่สร้างสรรค์รายการใน พุธพฤหัสศุกร์สามวันเนี่ยรายการจะมีแขกรับเชิญที่แตกต่างกันในด้านองค์ความรู้ซึ่งนักวิทยุเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีองค์ความรู้ในทุกๆด้านของการพูดคุยในครั้งนั้นนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing สำหรับพี่มากนะคะรายการที่คุณวิชัยจัดรายการออกมาเนี่ยได้แบบยอดเยี่ยมมากนะคะในการสร้างสรรค์นะคะแล้วก็จะมีทั้งภาครัฐปีนี้เราจะมีภาครัฐเยอะนะคะเป็นพวก จากจังหวัดพิษณุโลกนะคะศูนย์วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจากหลายๆจังหวัดนะคะในจังหวัดสิบเอ็ดท่านนะคะสุดท้ายหลักเกณฑ์ของเราในการคัดเลือกอันสุดท้ายเลยก็คือ โล่พระราชทานนะคะซึ่งจะขาดไม่ได้เลยก็คือผู้ให้การสนับสนุนหลักในการจัดงานปีนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสิบเก้าท่านด้วยกันนะคะซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็จะมี ประเภทนี้เข้ารับรางวัลเป็นประเภทสุดท้ายนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ในภาพรวมที่เราคัดเลือกกันมันกันมาอย่างแบบอย่างที่ดร.บุญชิราบอกนะคะว่าเราถกเถียงกันเยอะมากนะคะแล้วเราก็เข้าไปสืบค้นในผลงานของทุกๆท่านขึ้นสู่จอให้กรรมการเห็นว่าทุกท่านมีผลงานอย่างนี้นะคะสมควรที่จะได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตเสริมของพี่อ้อยคุณปัทมาพรธรรมทัศน์นิดนึงนะคะว่าในช่วงที่คัดเลือกเราไม่ได้ประชุมครั้งเดียวนะคะเราประชุมแล้วประชุมอีกนะคะเท่านั้นยังไม่พอกลับไปแล้วนึกอะไรขึ้นมาได้ในไลน์ค่ะเราก็พิมพ์กันร้อนฉ่ายเหมือนกันนะคะกว่าที่จะคัดกรองมาได้ขอให้ทุกท่านภูมิใจนะคะว่าผลงานของท่านนั้นเป็นผลงานที่ได้รับการคัดเลือกกันอย่างเข้มข้นนะคะแล้วก็ผลงานของท่านนั้นมีคุณภาพสูงสุดแน่นอนขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นะคะทางสมาคมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะไม่ทราบว่าท่านผู้สื่อข่าวทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้มีคำถามที่อยากจะถามคณะกรรมการของเราไหมคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ มีไหมคะ หรือมีท่านไหนสงสัยว่าเอ๊ะเราได้รางวัลได้ยังไง นะคะถ้าไม่มีข้อสงสัยนะคะก็ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนะคะ